ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ แล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ
การได้มาซึ่งสว ที่นับตั้งแต่มีการประกาศรับรองของกกต.เลยเธอจาก1ปีวันที่10 กรกฎาคม 2568 มาร่วม20
ครับ
กว่าวัน
เกิน1 ปีมาเหรอ
เกิน1ปีมาร่วม 20 กว่าวัน
เขานับ 10 กรกฎาคมเหรอ
นับตั้งแต่วันที่มีการรับรอง
อ๋อวันรับรองไม่ใช่วันที่เลือกตั้งใหญ่โหวตใหญ่ก็ไม่นับในเดือนมิถุนา
เลือก ไม่นับ
แต่ยังไงแล้วแต่เกินมา1 ปีแล้วแหละ
เกิน1ปีมาแล้ว
แต่ใน1 ปีตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเต็มไปด้วยคำถาม ว่าการได้มาซึ่งสวเนี่ยนะส่วนใหญ่ที่เรียกว่าสายน้ำเงินเนี่ยมาจากการฮั้วหรือไม่ถึงขั้นที่จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนพบเส้นทางและก็ส่งให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งอยู่ในขั้นตอนบอร์ดที่จะสรุปแต่ระหว่างทางนี้ในสวด้วยกันเองโดยเฉพาะสวสายอิสระบอกว่าดูแล้วไม่สง่างามนะเพราะต้องแต่งตั้งองค์กรอิสระต่างๆในการไปกำหนดชะตากรรมต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นควรหยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนดีไหมให้มันเคลียร์ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยทำหน้าที่
ความพยายามที่จะทำให้สภาโดยเฉพาะสภาสูงเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
ครับ ครับ
ล่าสุดสดๆร้อนๆสวเสียงข้างน้อย
ครับ
และสวอิสระครับ ร่วมกันล่ารายชื่อหาคนมาลงรายชื่อเพื่อเสนอต่อประธานวุฒิสภา ให้เสนอเรื่องเข้าไปยังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า136 คนเนี่ยที่ต้องคดีแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ย
ครับ
ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
โอ้นี่
พี่วีเหนื่อย
เพราะตามระเบียบแล้วเนี่ยต้องมีลงชื่อไม่เท่าไหร่นะ 10% เหรอ
1 ใน
1 ใน 10
10ของจำนวนสวที่มีอยู่
ก็คือ 20ก่อนหน้านี้พยายามมารอบหนึ่งก็ไม่สำเร็จ
20 คน ใช่ครับ
ตอนนี้มันได้30เหรอ
ตอนนี้สวเสียงข้างน้อยบอกว่าได้รวมรายชื่อมาแล้วตอนนี้มีอยู่30
ครับ
คน เพื่อยื่นถอดถอน136 สว
ครับ
และจะทำหนังสือ ไปถึงประธานวุฒิสภาจะยื่นการกำหนดนะจะยื่นกันวันที่ 12นี่ล่าสุดนะ
ครับ
แต่เดิมเนี่ยเขาบอกว่าจะยื่นกันวันนี้ยื่นไปทั้งหมด21คน
ครับ
วันนี้ตอน
อ๋อ
10 โมง
21 คนเหรอ
21 คน
แล้วมีคนถอนเห็นด้วยครับมีคนถอน
แต่ปรากฏว่าตอนกลางคืนพอทุกคนหลับ ตื่นเช้าขึ้นมามี2คน
<laughs> ชื่อหายเหรอ
ถอนรายชื่อ
อ๋อชื่อมีชื่อหายด้วยเหรอ
ใช่
หลับไม่ได้เลยหลับมีการถอน <laughs> หลับมีแต่ฝันแล้วก็กรนนะ
ใช่
เพิ่งเห็นเนี่ยนะครับพอสวได้ลงชื่อพอหลับแล้วก็ถอน
ถอน
ไป2 คนไป2 คนปั๊บ19ไม่ถึงไง
19ไม่ถึง
ต้องระดมใหม่
1 ใน 10ครับ
ต้องระดมใหม่
ระดมใหม่ตอนนี้ทั้งสวอิสระสวเสียงข้างน้อยรวมพลกันบอกว่ามีรายชื่ออยู่ทั้งหมด30
ต้องบอกว่าพี่โอก่อนถึง30เนี่ยมีความพยายามมาตั้งแต่เดือนกรกฎา แล้วก็ล็อบบี้กันหนักมาก
โอ้ยหนักหน่วง
ที่จะไม่ ให้ครบ20นะแล้วก่อนจะถึงวันนี้ที่มาที่ไปยังไงต้องไปหาคำตอบจากท่านนี้ครับ
ได้สรุปสำนวนพร้อมส่งมอบต่อกกต.แล้ว โดยมีผู้ถูกกล่าวหาทั้งสิ้น 229 คน เป็นสวที่อยู่ในตำแหน่ง 138 คน และกรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทยรวมถึงเครือข่ายอีก 91 คน ในข้อหาขัดต่อพระราชบัญญัติประกอบการได้มาซึ่งสว ทั้งหมดนี้คณะอนุกรรมการชุดที่ 26 ได้ส่งให้กกต.แล้ว เพื่อให้กกต.พิจารณาส่งต่อศาลฎีกาแผนกการเลือกตั้งต่อไป
อ๋อ
นี่
เมื่อเป็นแบบนี
อันนั้นคือกกต.
้
สวจึงทำหนังสือล่ากันเนี่ย ทำหนังสือเนี่ย ล่างเนี่ย
เป็นอย่างวันที่อะไร
ลงกันวันที่
25 กรกฎาค
25 กรกฎาคมนู่น
ม
ความพยายามของสวต้องยกนิ้วให้
ครับ
จะทำหนังสือถึงประธานวุฒิสภา นะเพื่อขอให้ประธานวุฒิสภาเนี่ยส่งคำร้อง ไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพของสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย136 คนเนี่ยสิ้นสุดลงหรือไม่
ที่เมื่อกี้ทำไม
และก็แนบรายชื่อไปทั้งหมด136 คน
136เนี่ยคือทำไมตอนแรกบอก138ถึงยื่นแค่136เนื่องจากบางคนเนี่ยใน138เขาโดนอยู่แล้วเช่นกรณีของหมอเกต
และ โดนไปด้วย
เพราะนั้นไม่ต้องยื่นให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วเพราะก็อยู่ในขั้นตอนคดีมาเรียบร้อย
ถูก
นะแต่ที่น่าสนใจครับใน136เนี่ย มีชื่อคนนี้ฮะลำดับที่3ฮะ ลำดับที่3มงคลสุรสัจจะอยู่ด้วยฮะ
นี่ตลกมากสวอิสระสวเสียงข้างน้อย
รวมชื่ อ
ลงชื่อกันทั้งหมดและแจ้งรายชื่อว่าควรจะส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
ครับ
เรียนท่านประธานสภา
ประธานวุฒิสภา
และท่านประธานวุฒิสภาและประธานวุฒิสภาเป็นหนึ่ง ในรายชื่อของผู้ที่ถูกกำหนดว่าตกลงกับสมาชิกภาพของวุฒิสภาเนี่ย จะสิ้นสุดลงหรือไม่ด้วย
คำถามง่ายๆคือ
<laughs> ที่คนที่สาม
คนที่จะยื่นศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยเนี่ยเพื่อหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ต้องเป็นประธานวุฒิสภาและประธานวุฒิสภาเนี่ยมีชื่ออยู่ใน136เนี่ย ถามว่าง่ายๆเนี่ย ถ้าส่งมาปั๊บเนี่ยประธานจะเอายังไงก่อนหน้านี้จำได้ไหมฮะที่36 สวยื่นให้ประธานวุฒิตรวจสอบจริยธรรมของนายกเรื่องคลิปอ่ะ
ครับ
ลงชื่อเช้าส่งเย็น และตอนที่สอบตั้งสอบ เรื่องของหน้าที่ของท่านรองภูมิธรรมกับรัฐมนตรีทวีสอดส่องอ่ะ ก็เช้าส่งเย็นเหมือนกัน
นี่พี่วีดูนี่ที่เช้าส่งเย็นไหนนี่คือหนังสือ นะคำร้อง เนี่ยกราบเรียนไอ้ หนังสือถึงศาลรัฐธรรมนูญลงวันที่เท่าไหร่20วันที่20เหมือนกันปั้งไปเลยเวลาเท่าไหร่มาดูเวลา
ส่งเลย
10 นาฬิกาเนี่ยเห็นไหม หนังสือนี้ต้องเป็นหนังสือประเภทแบบ 8:30 น.ลงนามอ่ะ แล้วถึงไปถึงไอ้ศาลรัฐธรรมนูญเวลา
แต่คำถามคือครั้งนี้เมื่อประธานวุฒิเนี่ยอยู่ใน136ด้วยเนี่ยเอายังไงอ่ะแต่เขาบอกว่านะพี่โอยื่นเมื่อไหร่รับถ้าล่าช้าเนี่ย157ตามมาครับ
10 นาฬิกา ใช่
157ตามมาครับ
นี่ประธาน วุฒิสภา
ครับ
ท่านมีหน้าที่ที่ต้องทำนะครับหน้าที่ของท่านคนละหมวกเมื่อมีคนกล่าวหาท่านถ้าท่านไม่ทำท่านต้องมอบเป็นคนที่สอง รองที่สองรองจากท่านคนที่หนึ่งอะไปรับแต่รองคนที่หนึ่งก็ถูกกล่าวหาอีก เอาใหม่ให้ไปรองคนที่สองดูสิว่าใครจะยื่น
ให้ลองดิ
โอ้ยเรื่องนี้มันเป็นมหากาพย์ครับ
คำถามหัวใจสำคัญที่ สวเสียงข้างน้อยสวอิสระบอกให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนเนี่ยหัวใจสำคัญคือมาจากนี่นะฮะต้นไม้พิษก็ลำบากนะเพราะสวชุดนี้ต้องแต่งตั้งกรรมการในองค์กรอิสระเยอะแยะหมดเราบอกแล้วว่า
เนี่ย ถูก
ใน5ปีของเทอมสวนี้ฮะแต่งตั้งคณะกรรมการในองค์กรอิสระต่างๆเนี้ยยกตัวอย่างเช่นศาลรัฐธรรมนูญกกตกตงปปช หลายๆองค์กรเนี่ยรวมแล้ว41คน41คนครับ
นี่เอาเฉพาะที่แต่งตั้งไปแล้วนะนี่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ตีตกไป2 คน
ครับ
สิริพันธ์นกสวนสวัสดีกับชาตรีอดานนท์เห็นชอบไป1 คนคือสราวุธทรงวิไล นี่สวผ่านปปช
ครับ
5 คนรับรองไปแล้ว2 คนคือคุณประภาสคงเอียดกับคุณเพียรศักดิ์สมบัติทองตีตกไป2 คนคือคุณประกอบลีละเปสนันและคุณประจวบตันตีนนท์ ดูนะ กกต.
ครับ
ซึ่งทำหน้าที่คณะกรรมการการ เลือกตั้ง รับรองไปแล้ว1 คน
ครับ
คือณรงค์กลั่นวาลิน
ครับ
เอาแค่นี้ครับตอนนี้จะทำยังไงครับ
เพราะก็บอกว่าคนที่ผ่านส่วนใหญ่แล้วต้องมีความเชื่อมโยงเขาสงสัยนะ ต้องเชื่อมโยงกับน้ำเงินเท่านั้น
เขาบอกว่าเอางี้นะเอางี้เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดแต่ได้รับการยืนยันว่าคนเหล่านี้เดินทางไป
ต้องเชื่อมโยงน้ำเงินเท่านั้น
ลางน้ำครับก่อนเข้าสู่ตำแหน่งอ่ะ
เหรอไปต่อ
ก่อนโหวตกันอ่ะ
แถวนั้นใครใครก็ไปได้ครับ ผมก็ไปหลายครั้ง <laughs> แต่ตอนนี้นะ
มันตลกร้ายมากเลยอ่ะ
หลายเรื่องก็บอกกระบวนการที่คณะกรรมการ ชุด 26 ซึ่งได้ส่งให้กกต.แล้วเนี่ยมีความล่าช้าขั้นตอนของกกต.
ครับ
สวสำรองเริ่มออกมาเรียกร้องอีกแล้ว action เนี่ยนี่วันนี้เลยนะ
ไล่กดดันตลอดเลยครับ
ครับ
บอกว่าตอนนี้ด้วยความอ้อยอิงของกกต.นี่แหละ
อ้อยเองนี่คือล่าช้าใช่ไหม
การพิจารณาเรื่องนี้จึงอยู่ในเพียงชั้นสองชั้นสองคืออะไร
ครับ
คณะอนุกรรมการไต่สวนเสนอเรื่องแจ้งเรื่องว่าเสนอให้ ฟ้องร้องดำเนินคดีไปยังกกต.ไปอยู่ในมือใครเลขาธิการครับ
ต้องบอกว่าขั้นตอนทั้งหมดมีทั้งหมด4ขั้นตอน ก่อนที่จะถึงบอร์ดชุดใหญ่ในการพิจารณาตอนนี้ยังอยู่ขั้น2
ใช่ อยู่ในมือของเลขาธิการกกต.ที่จะเสนอเรื่องให้คณะกรรมการพิจารณาว่าจะฟ้องไม่ฟ้องก่อนถึงมือ7กกต.
ครับ ต้องมีขั้นตอนการสอบสวนอีกนะ
นั่นแหละ ใช่
ว่าสำนักเลขาแล้วไปสอบสวนอีกนะ
โอ้วินิจฉัย
ครับวินิจฉัยอีกนะ
ตอนนี้เราที่ห่วงกันมากคืออำนาจของสวในการแต่งตั้งองค์กรอิสระที่เหลืออยู่ 5-6 ตำแหน่ง ต้นไม้พิษ
ครับ
ผลมันก็เป็นพิษ สปิริตนะและความรับสำนึกผิดชอบชั่วดีเนี่ย
<laughs> มีไหม
มันไม่ได้อยู่ที่ใครนะครับ
ครับ
มันอยู่ที่สำนึกของท่านสวทุกท่านนั่นแหละ บ้านเมืองที่ดีเราคือผู้ที่จะส่งผ่าน
อันที่ดีอันที่จริงเดียวนะสวเนี่ยมันนั่งคุยกันไม่จำเป็นต้องส่งถึงศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ ประชุมวุฒิสภากันเมื่อมีข้อสงสัยแบบนี้
ครับ
หน้าที่ในการแต่งตั้งองค์กรอิสระรอของงดไว้ก่อนส่วนหน้าที่อื่นก็ทำไป
อันนั้นคนหน้าบาง
<laughs> ไม่พูดถึงเพื่อให้สภาเป็นตัวอย่างเขาบอกว่าถ้าเป็นประเทศอื่นเนี่ย
ครับ
นักการเมืองประเทศอื่นเนี่ย เขาแบบลาออกกันหมดแล้ว ใช่ไหม
นี่คนเหล่านี้นะเอางี้นะใน136คนน่ะ
ครับ
ท่านรู้อยู่แก่ใจครับว่าการได้มาของท่านมันเป็นยังไง
ดูแผนการนี้แล้วกัน
เพราะการได้มาซึ่งสว
ครับ
อันนี้จากการสอบสวนสืบสวนไต่สวนและการยอมรับของพยานครับ ว่ากระบวนการได้มาซึ่งสวนั้นมีคณะบุคคลไปดำเนินการ
วางแผนก่อน
มีสสลนายนนายจเป็นคนวางแผน และคุณไปหาส่งคนมาสมัครสว
หาคน ครับ
นะครับ
และกระบวนการสรรหา
กระบวนการเลือกสรรหาทั้งหมด
เลือกกันเอง เลือกกันเอง
นำไปสู่
ซึ่
การได้มา138 คน
งตอนเลือกกันเองอ่ะเห็นชัดมากนะมองโดยตาเปล่าก็เห็นนอกจากเรื่องของโพยแล้วเนี่ยเช่น รถที่ขน ที่พักที่เก็บตัวรีสอร์ทไหนบ้าง นะการใส่เสื้อ
ครับ
ให้ดูเหมือนกันคือหัวตั้งแต่กายภาพเลยฮะ
นี่เอาใช้วินยูชนท่านทั้งหลายพิจารณา
ครับ
เราสวเราไม่รู้จักกันเราได้มาโดยอิสระ คุณคิดว่าเราจะใส่เสื้อเหลืองเหมือนกันไหม
<laughs> เอาทำไมก็อาจจะ
คุณคิดว่าเราจะไปโรงแรมที่พักเดียวกันและมารถคันเดียวกันไหม
คุณพูดเสื้ออย่างเดียวอะไรต้องบอกเสื้ออื่นด้วยคุณคิดว่าตอนประชุมคุณใส่เสื้อสีน้ำเงินทั้งหมดไหม <laughs> แต่คุณเป็นนั้นแน่
นั่นแหละครับจึงเป็นที่มาซึ่งการสอบสวนและเกิดหมายเรียกสวทั้งหมดชุด1ชุด2ชุด3ชุด4ชุด5 ชุด 6ชุด7
ถึงรถ 7
7ล็อต
ครับ
รวมทั้งหมด229คน
แยกเป็นมีสวเป็นสวปัจจุบันอยู่138แล้วก็คนนอกเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองและทั่วไปอื่นอีก91คนนี่
เขาว่ากันว่าตอนนี้ที่ล้มสวไม่ได้ ในเรื่องของคดีฮั้ว มันมี The Man Behind the Scene คอยชักใยอยู่ครับ
ครับ
ทำให้สวอิสระเดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้ยักยื้อยักยันกันอย่างนี้และคนชักใยเขาบอกว่ามือเติบ
มือเติมเหรอ
มือเติบมาก
มีถุงอะไรร่วงไหม
โมโห
มีกล้วยอะไรร่วงไหม
ไปหาดูว่าคนที่ตอนคุณหลับ
<laughs>
แล้วอีกสองเสียงเพี้ยนไปนะเป็นยังไงบางคนนะสวอิสระนะ บางคนนะ
บางคนนะ
เป็นอดีตนายทหารด้วยจบด็อกเตอร์ด้วยเกือบจะถูกชกหน้าก็
ฮะ มีใช่ไหม
มีกดดันกันหนักเลย
วันต้องดูหลังจากนี้อย่างที่สวสำรองว่านะกกต.ตอนนี้แบบโอ้ยืดเยื้อมาก
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ